เดี๋ยวนั่งสมาธิกันนะ การทำสมาธิ ก็เพื่อให้เรา ฝึกความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของสมาธิ จะเป็นฐานสำคัญ สำหรับการเรียนรู้ ในธรรมชาติ ทุกคนจะมุ่งหวังว่าการทำสมาธิเป้าหมายก็คือต้องสงบ อันนั้นถือว่าเรา คาดหมาย หวังผล ในสิ่งที่ เราทำไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือสร้างเหตุ การสร้างเหตุก็คือการสร้างสติ สติสัมปชัญญะตรงนี้เราทำได้ แต่ผลที่ เรามีสติสัมปชัญญะแล้ว ก็จะทำให้เรามีความตั้งมั่น และความตั้งมั่นนั่นเองก็เป็นเหตุ ที่ทำให้เราเข้าถึงความสงบ เพราะนั้นบางครั้งผู้ที่ปฏิบัติ บำเพ็ญภาวนา ผล อาจจะไม่สงบ หรือสงบ น้อย สิ่งนั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะความสงบ <coughs> เราจะเอาความสงบมาทำอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เราได้ก็คือได้ความตั้งมั่นคือสมาธิ เมื่อเรามีความตั้งมั่นของสมาธิแล้วเราเอาจากความตั้งมั่นนั่นแหละมาเรียนรู้ความจริง ของสภาวะที่เกิดขึ้น ในกาย ใจของเรา ดังนั้นเบื้องต้นขณะนี้ ให้เราเพียงแค่ตั้งฐาน เอาไว้ที่กายคือความตั้งมั่น ทำกายของเราให้นิ่ง โดยที่เราไม่ได้เคลื่อนไหว ใดๆเลย ใจของเราก็นิ่ง ปราศจากความคิด หรือการปรุงแต่ง การจำได้หมายรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ขณะนี้ก็คือสร้างรู้ ขึ้นมาตัวเดียวเอาสติเกาะไว้กับรู้ แล้วเอารู้นั้น มาแนบไว้กับกาย กายของเราก็ไม่ต้องทำอะไร ปล่อย ให้เขาเป็นธรรมชาติ วางกายของเราให้เป็นธรรมชาติ วางใจของเราให้เป็นธรรมชาติ ลมหายใจก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ร่างกายของเราไม่ต้องเก่ง ดวงตาของเราก็ไม่ต้องเพ่ง ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เพียงแค่ระลึกรู้เบาๆ อยู่ที่กาย ระลึกรู้เบาๆอยู่ที่ลม สังเกตดูว่าขณะนี้ร่างกายของเรา นิ่งหรือเปล่า ที่เราตั้งใจว่าเราจะนิ่งไม่เคลื่อนไหวกาย แต่สิ่งที่เราทำได้ เราก็เพียงแค่ทำกายให้นิ่ง แต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว กายภายในของเรายังไม่ได้นิ่ง เพราะว่าธรรมชาติของลมหายใจ กำลังทำหน้าที่ เข้า และออก เป็นเรื่องปกติ ในขณะที่ลมหายใจเข้าออกนั้น ภายในร่างกายเราก็จะเคลื่อนไหวไปตามแรงลมหายใจที่เข้าและออกลองสังเกตดู ลมหายใจเข้า เราก็ทำความรู้สึกไว้แผ่วๆลมหายใจออก ก็ทำความรู้สึกไว้แผ่วๆร่างกายของเราก็ไม่ต้องเกร็งหรือเพ่ง ปล่อยกายให้สบาย ให้เรามารู้กายแผ่วๆและ รู้ลมเบาๆ รู้กายแผ่วๆรู้ลมเบาๆ นั่นคือหน้าที่ ที่เราทำได้การฝึกสมาธิ เพื่อเข้าถึงฐานของสมาธิ ลงสู่ความสงบนั้น จริงๆแล้วไม่ได้ยาก ถ้าหากว่าเรา วางอารมณ์ วางใจ วางความรู้สึกของเราเป็น ดังนั้นการเข้าสมาธิลึก จึงไม่ใช่เรื่องยาก จะถามว่า เราเคยนอนหลับไหม ทุกคนย่อมเคย อาการที่เรานอนหลับ และลงเข้าสู่ภวังค์ นั่นแหละเรียกว่าความสงบ เป็นอารมณ์เดียวกันเลย นั้นตอนที่เราจะหลับเราวางอารมณ์ เราตั้งสติหรือเปล่า เราไม่ได้วางอารมณ์เราไม่ได้ตั้งสติ เพียงแค่นอนไปแล้วมันก็หลับวุบไปเลย เมื่อร่างกายก็อ่อนเพลีย มันเป็นอารมณ์เดียวกัน เพราะการเข้าสมาธิลึกคือการเข้าภวังค์ นั้นเราต้องวางอารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังจะพักผ่อนแล้ว เราไม่คิดจะทำอะไรแล้ว แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลย ปลงธุระและปล่อยวางทั้งหมดเพื่อจะพักผ่อน การที่เราจะเข้าถึงฐานของความสงบก็เช่นเดียวกัน เราจะไม่ทำอะไรแล้วเราจะปลงธุระ เพื่อเราจะพักจิต การพักจิต ของคนที่เข้าสมาธิ จะมีความต่างกันกับคนที่นอนหลับ คือคนที่นอนหลับแล้วจะไม่รู้อะไรเลย เผลอไผล ขาดสติไปฝันโน่นฝันนี่ ตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้ แต่คนที่เข้าสมาธิโดยการเข้าภวังค์นั้น เขาจะมีตัวรู้พิเศษ อยู่ในภายใน แม้ว่าปฏิบัติไปแล้วเข้าสู่ภวังค์ กายหายไป แม้กระทั่งลมหายใจก็หาย ทุกอย่างกลับไปสู่ความว่าง กายดับลมดับความรู้สึกดับหมด แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาไม่ดับก็คือรู้ และรู้นั้น ก็อยู่ในความว่างเปล่า ยิ่งเข้าลึกเท่าไหร่ ความว่างนั้น ก็จะกลืนเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกับรู้สุดท้ายก็รู้ว่างๆ จนเข้าถึงอรูปฌาน เพราะเข้าภวังค์ เพราะนั้นภวังค์ของสมาธิ กับภวังค์ของคนที่เข้าไปนอนหลับ จึงไม่ได้ต่างกันเลย นั้นเรามุ่งหวังเพื่อเข้าถึงฐานของความสงบ และเราจงปล่อยวาง ปล่อยวางความรู้สึก ปล่อยวางความนึกคิด ไม่ต้องบังคับ ให้เขาไม่คิด แต่เราจะมีตัวรู้ตัวเนี้ย รู้กายรู้ลม รู้กายแผ่วๆและ รู้ลมเบาๆ ลมหายใจเข้า ปกติแล้วจะมีความต่างกันก็คือ หายใจเข้านั้น ลมจะเย็น และเมื่อหายใจออกลมจะร้อน ลองสังเกตดู หายใจเข้าเย็น หายใจออกร้อน ที่หายใจเข้าเย็นเพราะว่าเขาได้เอาความเย็นออกมาจากข้างนอกเข้าสู่กาย ที่หายใจออกร้อนเพราะว่าก็เอาความร้อนที่ อยู่ภายในปอดหรือว่าอยู่ภายในกายเรา ระบายความร้อนออกมาทางลมหายใจ นั่นคือธรรมชาติของลมเป็นอย่างนั้น รู้ลมเข้า รู้ลมออก สังเกตดู รู้กายแผ่วๆรู้ลมเบาๆวางกาย วางใจ วางอารมณ์ของเราให้เป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มีรู้เบาๆอยู่กับกาย อยู่กับลมในปัจจุบัน เราเป็นเพียงแค่รู้ เป็นเพียงแค่สังเกต ได้เห็นความจริงของลม ที่เข้าออกอยู่ เป็นปกติ เป็นธรรมดา หายใจเข้าเย็น หายใจออกร้อน ทำใจของเราให้สบาย ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่แบบเบาๆและสบายๆอยู่ก็รู้ โดยมีสติตั้งไว้กับรู้ และเอารู้ที่มีสตินั้นน่ะคอยไปสังเกตลมผ่านเข้าผ่านออก รู้กายแผ่วๆรู้ลมเบาๆลองทำดูนะ เพื่อเราเข้าถึงฐานของความสงบ การ ฝึกฝนสมาธิ ก็พอสมควรแก่เวลา ให้เรา ออกจากสมาธิ แต่ก่อนที่จะออกจากสมาธินั้น ให้เราระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมครั้งหนึ่ง แล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาวางคว่ำไว้บนหัวเข่าด้านขวา รู้กำหนดตาม ยกมือซ้ายขึ้นมาวางคว่ำบนหัวเข่าด้านซ้าย รู้กำหนดตาม และยกมือขวาขึ้นมาพนมมือข้างเดียวระหว่างอก ยกมือซ้ายมาประกบพนมมือเป็นดอกบัวตูม หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆทำความรู้สึกไปที่กลางอก และส่งกระแสมาจากตรงกลางอก กระจายเป็นรัศมีวงกลมสีขาว แผ่ไปให้ทั่ว ไปให้กับดวงจิตทุกๆดวง ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ และไกลออกไปจากที่นี้ แผ่ด้วยการส่งกระแสจิตไป แผ่กับโลกต่างๆซึ่งมีกายหยาบกายละเอียด ทั้งนรก โลกเทวโลกมนุษย์โลกพรหมโลก ที่ใดก็ตามที่มีดวงจิตขอให้เขาเหล่านั้น ได้รับส่วนกุศลอันการที่เราบำเพ็ญไว้ดีแล้ว ในการทุกรูปทุกนามตั้งใจส่งกระแสจิตไป เมื่อแผ่เมตตาแล้วก็ค่อยๆออกจากสมาธิ